อยากให้พริกสวยใส่ปุ๋ยอะไรดี ขี้หมูกินหัว ขี้วัวกินใบ ขี้ไก่กินผล ความรู้จากปู่ย่าตายาย วิชาการรับรองเป็นจริงตามนั้นเลยครับ ธาตุอาหารหลักของพืช สาม ธาตุ เอ็น พี เค ไนโตรเจน สร้างลำต้นโตเร็ว สร้างใบใหญ่เขียวจะมีอยู่ในขี้วัวค่อนข้างมากครับ บำรุงผักกินต้นกินใบ ต้นหอมผักชีผักกาดผักคะน้า ผักสลัด ปุ๋ยตัวพีฟอสฟอรัส ออกดอกดี ติดผลดี ฟอสฟอรัสปุ๋ยตัวนี้พบมากในขี้ไก่ บำรุงพริกมะเขือมะนาวมะละกอ แตงถั่ว พืชผลทุกชนิด ปุ๋ยตัวเคโพแทสเซียม บำรุงรากบำรุงหัวสร้างแป้ง พบมากในขี้หมู ใช้กับมันสำปะหลังมันแกวแครอทมันฝรั่งขิงข่ากระชาย พืชที่มีหัวสร้างหัวอยู่ในดินทุกชนิดครับ รายละเอียดจะมีมากกว่านี้เพราะปุ๋ยคอกไม่ได้มีธาตุอาหารที่คงที่ใส่แค่ตัวใดตัวหนึ่งก็อาจจะไม่เพียงพอต่อพืชชนิดนั้นๆ แต่หลักๆให้จดจำธาตุอาหารที่พบมากในขี้ต่างๆไว้เท่านี้ก่อน มีคนเถียงกันว่าตกลงตะไคร้ใส่ปุ๋ยคอกขี้อะไรดี ลองถ่ายเล่นๆกันดูนะครับ